ทั่วโลกฮือฮา รัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในประเทศไทย กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ ทั่วโลกฮือฮา รัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่ประเทศไทย โดยเพจ C Rising นะครับ ได้พูดถึงรัฐสภาของประเทศไทยว่า เป็นรัฐสภาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และมันตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีหลายคนที่ยังไม่รู้ว่า รัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในประเทศไทย และเรื่องนี้นะครับก็ได้สร้างความแปลกใจให้กับชาวต่างชาติไม่น้อย ที่รู้ว่ารัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งไม่ใช่แค่ขนาดเท่านั้นที่มีความน่าสนใจ แต่การตกแต่งโดยรวมของรัฐสภาแห่งนี้ ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน โดยในประเด็นนี้นะครับ ได้มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า ประเทศที่สวยงาม อาคารที่สวยงาม อลังการมากประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันชอบสถาปัตยกรรมไทยร่วมสมัยแบบนี้จริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อาคารที่น่าทึ่ง ด้วยสไตล์ที่ทันสมัย ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบประเทศนี้มาก ทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม สถาปัตยกรรม แถมยังดูละครไทยตั้งแต่ป หก ดูซีรีส์ไทย ฟังเพลงไทย และอีกมากมาย ฉันหวังว่าเราจะได้มาที่นี่ในเร็วๆนี้ ความรักจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยเป็นอิตาลีแห่งเอเชีย เพราะมีศิลปินจำนวนมากในประเทศแห่งนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ระวังชาวกัมพูชาที่บอกว่า ไทยกำลังลอกเลียนแบบวัฒนธรรมของพวกเขา จริงๆแล้วพวกเขาเคยเป็นอาณานิคมของประเทศไทย และกษัตริย์ของพวกเขาเคยศึกษาวัฒนธรรมไทยในสมัยรัชกาลที่สี่ และหนังสือประวัติศาสตร์ที่พวกเขาตีพิมพ์ก็ไม่มีความน่าเชื่อถือแต่อย่างใด ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ไม่สำคัญว่าอาคารรัฐสภาจะใหญ่แค่ไหน แต่สำคัญว่านักการเมืองคุณภาพดีแค่ไหน นั่นคือจุดอ่อนที่สุดในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มันใหญ่มาก สวยมาก ถึงไม่ที่สุดก็ตาม สมกับเป็นที่ทำงานของบ้านเมือง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มีอาคารที่น่าประทับใจมากมายในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า น่าอัศจรรย์ ผมเห็นโครงการที่น่าสนใจมากมายเกิดขึ้นในประเทศไทย โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อาคารที่สวยงามและมีทำเลที่ตั้งที่ดี ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สถาปัตยกรรมที่น่าสนใจ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า กรุงเทพมีสถานที่มากมายที่มีการออกแบบที่ดี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อาคารรัฐสภาของประเทศไทยแห่งใหม่เป็นการพัฒนาที่ดี ถึงประเทศไทยจะติดขัดไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ซึ่งมันใช้เวลานานเกินไป ประเทศไทยต้องเดินหน้าต่อไป ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ฉันเห็นโครงการนี้อยู่ไกลจากระเบียงของฉัน เจดีย์สีทองสูงซึ่งเป็นตัวแทนของเขาพระสุเมรุในจักรวาลวิทยาของพุทธศาสนา ทำให้ฉันนึกถึงดวงตาของซาวรอนที่เฝ้าดูแลดินแดนที่ปกครอง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เป็นสถานที่ยิ่งใหญ่และสวยงาม มันสร้างความประทับใจได้ดีมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ช่างเป็นคอมเพล็กซ์ที่น่าทึ่งมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อาคารรัฐสภามีขนาดใหญ่มาก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า มีลักษณะคล้ายเจดีย์ของไทย และมีฐานขนาดใหญ่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อาคารที่น่าประทับใจอันยิ่งใหญ่และน่าจดจำมากที่สุด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โครงการดีๆของรัฐสภาหลังใหม่และจะใหญ่ที่สุดในโลก มันเป็นสถานที่ที่งดงาม ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เป็นสถานที่ที่บ่งบอกถึงผู้คนที่มีรายได้สูงสุด และความเหลื่อมล้ำของความมั่นคง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นอาคารที่สวยงามและมันก็น่าทึ่งมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ศูนย์รวมของผู้นำในประเทศไทย สถานที่ตัดสินความก้าวหน้าของประเทศไทย มันสุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อาคารที่น่าประทับใจมาก ฉันจินตนาการได้ว่าภายในจะเป็นยังไง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า มองจากอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำ เมื่อคุณอยู่บนเรือข้ามฟาก จริงๆแล้วสามารถเดินทางโดยใช้ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินได้เพียงสองสถานี จาก เอ็ม อาร์ ที บางซื่อ แล้วเดินอีก สิบถึงสิบห้า ไมล์ และโดยเรือเฟอร์รี่ หรือเรือโดยสารชนิดต่างๆ ไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไง มีท่าเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากอยู่ตรงหัวมุมฝั่งทางทิศเหนือ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า การสร้างโครงการพื้นฐานสาธารณะในประเทศไทยให้เสร็จทันเวลา ถือเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ ฉันยังจำได้ว่าเมื่อเอเชียนเกมครั้งสุดท้ายที่จัดขึ้นที่กรุงเทพ การแข่งขันกีฬาหลักในสนามกีฬาเมืองทองธานี เสร็จสิ้นไม่กี่วันก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า แม้ว่าจะเป็นชื่ออาคารรัฐสภา แต่ไม่ใช่แค่รัฐสภาเท่านั้น ยังมีสำนักงานของรัฐบาลหลายแห่งโดยรอบ ซึ่งสำนักงานต่างๆ ก็ย้ายไปที่สำนักงานแห่งใหม่ในบริเวณนี้ด้วย เหตุใดจึงมีขนาดใหญ่มาก แต่มันก็ใช้เงินในการตกแต่งจำนวนมากเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โลเคชั่นที่วิเศษและสวยงาม ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ฉันดีใจมากสำหรับประเทศไทย อาคารรัฐสภาอีกหลังดูน่ากลัวและเรียบง่าย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สถานีบางซื่อก็ใหญ่โตและยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเช่นเดียวกัน และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า ดูเหมือนวัดมากกว่าไม่ใช่รัฐสภา นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับก็บอกว่า รัฐสภาของประเทศไทยมีขนาดใหญ่โตมาก และมีการออกแบบที่ดี ทั้งทำเลที่ตั้งที่ติดแม่น้ำ ซึ่งทำให้สถานที่แห่งนี้มีความน่าสนใจมากขึ้น แต่บางคนนะครับก็เข้าใจว่าสถานที่แห่งนี้คือวัดของประเทศไทย ไม่ใช่รัฐสภา เพราะมีลักษณะที่คล้ายวัดนั่นเอง และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ